ใครเป็นแบบเราบ้างคะ ท้องเสียทุกครั้งหลังกินนม บางทีก็ท้องอืดแบบไม่รู้สาเหตุอีก แล้วไหนจะเจ้าไมเกรนนะคะ ที่อยู่ๆก็ปวดจี๊ดขึ้นมา แล้วเราเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเราเนี่ยเป็นอะไรกันแน่
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะ แต่วันนั้นได้คุยกับเพื่อนที่เคยไปตรวจภูมิแพ้อาหารแฝงมา แล้วรู้ตัวว่าตัวเองแพ้นมวัว ซึ่งอาการของเขาก็คล้ายกับเราเลยค่ะ ยิ่งช่วงนี้เห็นคอนเทนต์เรื่องภูมิแพ้อาหารแฝงบ่อย พอเราไปดูข้อมูลนะคะ ก็เลยคิดว่าหรือนี่จะเป็นสาเหตุที่แท้จริง
คนชอบกินแบบเรานะคะ ก็ไม่อยากมาคอยกังวลแล้วค่ะ จะกินอะไรได้ไม่ได้เนี่ยก็ว่ามาเลย จะได้ใช้ชีวิตได้แบบ happy สักที เราก็เลยเลือกที่จะไปตรวจดูค่ะ
เราเลือกตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง 222 รายการที่ N Health เป็นการตรวจเลือดแค่อย่างเดียวนะคะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ แค่เจาะเลือดนะคะ แล้วก็กลับไปรอผลที่บ้าน 5-7 วันได้เลย เราก็จะได้รับอีเมลแจ้งผลการตรวจด้วย ที่นี่เขาจะมีตัวเล่มสรุปผลนะคะ แล้วก็การเล็กๆ ให้พกติดตัวไว้ด้วยค่ะ สามารถรอรับได้ทางไปรษณีย์เลยนะ
ต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องคอยมาระแวงแล้วค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วนะคะว่าอะไรกินได้อะไรควรเลี่ยง
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่ hdmall.co.th ได้เลยค่ะ